ฉาวชู้ เขียนโดย อิสระ แอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่สิบสี่ ถ้วยรางวัล คุณคามครับ ผมมีเรื่องสำคัญจะบอกคุณ มีเรื่องอะไรคืบหน้าอย่างนั้นเหรอ เรื่องของคุณดารินนะครับ คืออันที่จริงแล้วคุณดารินไม่ได้ร่วมมือหรือว่ารู้เห็นเป็นใจกับคุณดารันเลยนะครับ ดูเหมือนว่าคุณดารินจะถูกคุณดารันหลอกใช้ด้วยซ้ำ อะไรนะ ดารินไม่รู้เรื่องนี้อย่างนั้นเหรอ ครั้งแรกที่ผมได้ยินเรื่องนี้จากปากของผู้ช่วย ผมยังนึกปรามาสว่าผู้ช่วยของผมถูกดารันหรือสองพี่น้องนั่นตลบหลังเล่นละครตบตาใส่ ผมไม่เชื่อว่าจะมีพี่สาวคนไหนผลักน้องชายตัวเองเข้าไปในกองไฟให้ตายทั้งเป็นเหมือนดารัน ผมใช้เวลาครึ่งคืนในการวนดูคลิปวิดีโอและหลักฐานต่างๆที่ผู้ช่วยและนักสืบที่ผมจ้างให้มาทำงานเรื่องนี้อย่างลับๆอย่างละเอียดจนได้รู้ว่าผมก้าวพลาดไปหนึ่งก้าว หลายเดือนก่อนผมตัดสินใจแต่งงานกับดาราสาวมากความสามารถ นางเอกแถวหน้าแห่งวงการบันเทิงของเมืองไทย แต่ผมไม่รู้เลยจริงๆว่าเธอจะใช้ทักษะการแสดงมาหลอกผมในชีวิตจริง หลังจากแต่งงานได้เพียงไม่ถึงเดือนผมเริ่มสงสัยว่าภรรยาของผมมีความลับอะไรบางอย่างเก็บงำซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากอันหรูหรางดงาม ผมไม่ปฏิเสธว่าก่อนหน้านี้ผมเองก็เป็นเสือผู้หญิงเพราะฉะนั้นกลิ่นช็อกโกแลตที่ติดอยู่บนของสงวนส่วนตัวเมียเป็นสิ่งที่รบกวนจิตใจจนไม่อาจปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปได้ง่ายๆคุณครามครับ ผมทราบจากผู้ช่วยว่าคุณครามต้องการถอนสปอนเซอร์ทั้งหมดออกไป ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอครับ ครับ ที่คุณอาได้ยินมานั้นถูกต้องที่สุด ผมนั่งมองความกระวนกระวายเดือดร้อนใจของคุณอาชัดผู้จัดละครวัยเกือบเจ็ดสิบปีอย่างใจเย็นด้านข้างนั้นคือลูกสาวเพียงคนเดียวซึ่งเป็นอดีตดารานักแสดงเบอร์ต้นๆของวงการนางเอกไทยซึ่งตอนนี้กำลังก้าวขึ้นมารับช่วงสานต่องานของพ่อผ่านตัวเองจากเบื้องหน้ามาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแทนซึ่งเวลานี้นั่งทำหน้าตาตื่นตระหนกอยู่ใกล้ๆเพราะเธอเองน่าจะรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นหากผมถอนสปอนเซอร์ทั้งหมดที่มีออกไป นั่นสิคะคุณครามเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอคะ อดีตดาราสาวเจ้าบทบาทถามผมอย่างร้อนใจ ผมไม่ทราบว่าพวกคุณรู้เรื่องนี้กันหรือเปล่า ผมกดรีโมทควบคุมจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ภายในห้องประชุมให้ทำงานโดยบนจอนั้นคือภาพของนักแสดงชายใบหน้าหล่อคมเข้มเจ้าของดวงตาหวานมีเสน่ห์กำลังประคองกอดรอบเอวภรรยาของผมอยู่บนเรือสำราญลำใหญ่ คุณครามหมายความว่ายังไงคะ คุณแนนทราบหรือเปล่าครับว่าสามีคุณเป็นชู้กับภรรยาผม ผมกระดิกนิ้วกดรีโมทต่อไปเรื่อยๆเพื่อให้จอโปรเจคเตอร์นั้นแสดงภาพของชายชั่วและหญิงเลวซึ่งแอบพบปะกันตามสถานที่ต่างๆมีทั้งภายในกองถ่ายละครที่คนทั้งคู่แสดงด้วยกันโดยในภาพเหล่านั้นดูคู่พนางจะสนิทสนมกันจนน่าตกใจเพราะมันเป็นภาพความชิดใกล้จนอาจจะเรียกได้ว่าถึงเนื้อถึงหนังยามเมื่อลับตาคน ภาพถ่ายเหล่านี้ผมได้มาจากการจ้างนักสืบเอกชนให้ติดตามอย่างใกล้ชิดมาเป็นเวลานานกว่าสี่เดือน บวกกับติดต่อขอซื้อภาพจากกล้องวงจรปิดในสถานที่ต่างๆซึ่งคนทั้งสองใช้เป็นสนามละเริงรักกัน มันจึงมีทั้งหลักฐานตั้งแต่บันทึกการเข้าเช็คอินโรงแรมม่านรูดธรรมดาทั่วไปโรงแรมใหญ่ระดับห้าดาวหรือแม้แต่เมื่อทั้งสองคนแอบไปเล่นชู้กันไกลถึงต่างจังหวัด นี่มันอะไรยายแนนนายแกเคยบอกพ่อว่าไอ้พระเอกสารเลวนั่นมันกลับตัวแล้วยังไงแนนพ่อถึงยอมให้มันแต่งงานกับแกแล้วให้มันมาช่วยดูแลจัดการงานทั้งหมดแล้วแล้วนี่อะไร คุณพ่อคะ แนนไม่เคยรู้เรื่องจริงๆค่ะ ผมเห็นแววตาเจ็บปวดผิดหวังในดวงตาคู่นั้นและเข้าใจมันดีเพราะเมื่อหลายเดือนก่อนผมก็ไม่ต่างอะไรจากเธอพ่อเตือนแกแล้วว่าให้คิดให้ดี คุณครามเรื่องนี้พวกเราไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะ ผมยอมลงทุนเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ให้คุณเพราะเห็นแก่คุณอาที่เป็นเพื่อนเก่าของคุณพ่อ แต่ผมไม่คิดว่าพวกคุณจะร่วมมือกันหักหลังผมอย่างนี้ เอาเป็นว่าผมขอถอนสปอนเซอร์ในเครือของผมทั้งหมดออกจากหนังละครรายการต่างๆของพวกคุณทุกสื่อไม่มีข้อยกเว้น อ๋อไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไม่ได้ยกเลิกแค่ของพวกคุณเพราะผมแจ้งยกเลิกกับผู้จัดการทั้งหมดที่ว่าจ้างให้สองคนนี้ทำงานด้วย คุณคุณครามหมายความว่า ครับ ผมจะบอกเหตุผลกับผู้จัดการทุกคนว่าเพราะอะไรและผมคิดว่าพวกเขาจะเข้าใจ ผมโยนระเบิดทิ้งเอาไว้กลางห้องแล้วเดินจากมาปล่อยให้ทิฐิมานะและศักดิ์ศรีความเป็นพ่อและภรรยาหลวงเป็นตัวจุดชนวนระเบิดลูกใหญ่ คุณครามเอาจริงเหรอครับสามสิบกว่าบริษัทเลยนะครับ ผู้ช่วยคนสนิทเดินมากระซิบถามผมในทันที จริงติดต่อหุ้นส่วนของเราทุกคนให้รับนโยบายนี้ไปด้วยถ้าใครยังสนับสนุนสองคนนั้นอยู่ฉันจะถอนหุ้นให้หมด เอ่อคุณครามเล่นใหญ่ไปหรือเปล่าครับ ช่วยไม่ได้ละครเรื่องนี้มันเล่นใหญ่มาตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็อย่าลืมจัดการเรื่องของอาร์ตี้ด้วยล่ะ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงครับนายอาร์ตี้ดับสนิทแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ติดแบ็คลิสต์ไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เห็นวิ่งวุ่นพยายามหาคนช่วยเรื่องคดีความดูวุ่นวายไปหมด เหยียบมันให้จมไปอีก ฉันไม่ชอบคำว่าวิ่งวุ่นจนวุ่นวาย เพราะดูเหมือนมันยังมีแรงสู้ ฉันต้องการให้มันไม่มีแม้แต่แรงยืนหรือแม้แต่แรงหายใจ เอ่อ ครับ ดารัน ตอนนี้ ตรงนี้ มีผม มีคุณ มีคุณพ่อ คุณแม่ และทนายของผม การพูดคุยครั้งนี้จะเป็นการตกลงกันภายใน หากคุณยอมรับข้อเสนอเรื่องทั้งหมดจะจบลงที่นี่ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้รับความเป็นธรรม และจะขอต่อสู้ในชั้นศาล ผมก็ยินดี หลังจากผมเดินหมากจัดการกับเรื่องนอกบ้านเสร็จเรียบร้อย และมั่นใจว่าหลักฐานทั้งหมดนั้นเพียงพอแล้วที่จะฉีกหน้ากากของแม่ดาราสาวเจ้าบทบาทคนนี้ให้สังคมได้รับรู้ว่าภายใต้ภาพลักษณ์ของนางเอกอันแสนหวาน ดารันไม่ต่างอะไรจากนางร้ายของละครหลังข่าวที่พวกเราทุกคนคุ้นเคยดี คุณพูดเรื่องอะไรเหรอคะคาม ดวงตาหวาดระแวงจ้องมองมายังซองเอกสารสีน้ำตาลซึ่งผมกำลังยื่นให้ ในซองนี้เป็นเอกสาร หลักฐานทั้งหมดที่มันยืนยันได้ว่าคุณคิดไม่ซื่อกับผม คิดไม่ซื่ออย่างนั้นเหรอ คุณต่างหากที่คิดไม่ซื่อกับฉัน คุณคบชู้จำได้ไหมคะ และไอ้ชายชู้คนนั้นมันก็เพิ่งเดินขึ้นบนบ้านไปเมื่อกี้นี่เอง หยุดพูดเรื่องของผมแล้วเรามาพูดเรื่องของคุณดีกว่าดารัน ผมต้องการให้คุณเซ็นใบหย่าให้ผมอย่างง่ายๆแล้วจากไปอย่างเงียบๆผมจะให้เกียรติคุณในฐานะอดีตภรรยาเก็บเรื่องฉาวโฉ่เน่าเหม็นของคุณกับพ่อพระเอกนั่นซุกเอาไว้ใต้พรมอย่างเดิม คุณพูดอะไร ดวงตาตื่นตระหนกหวาดกลัวเหลือบมองไปรอบตัวก่อนจะคว้าซองสีน้ำตาลนั้นไปเปิดออกภาพถ่ายชุดเดียวกับที่ผมขึ้นจอโปรเจคเตอร์เมื่อช่วงเช้าปริ้นสีขนาดขยายเท่ากระดาษ เอ สี่ ชัดเจน คือสิ่งที่ผมต้องการส่งสัญญาณให้คู่ต่อสู้รู้สึกสิ้นหวังหวาดกลัวลนลาน นี่คุณอย่ามาใส่ร้ายฉันนะ คุณคราม คุณอย่ามาใช้วิธีสกปรกกับลูกสาวฉันนะ แม่เมียของผมเต้นเล่าเล่าเหมือนจะเป็นลมชักเมื่อเห็นรูปถ่ายเหล่านั้น ความรู้สึกของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างดารันอึดอัดกระวนกระวายหายใจไม่ออกรู้สึกคุ้นๆกับเหตุการณ์นี้บ้างหรือเปล่า รู้สึกไม่ว่ามันเคยเกิดมาแล้วครั้งหนึ่งเพียงแต่ครั้งนั้นดารินคือผู้กระทำคราวนี้ ถึงตาคุณชดใช้กรรมบ้างแล้วล่ะ คราม ไอ้คนสารเลว ภาพถ่ายเหล่านั้นถูกฉีกถึงดึงขาดขย่ำจนแทบไม่เหลือซากก่อนจะถูกมือบางขว้างปามันทิ้งลงไปบนพื้น <laughs> ไม่เป็นไรครับ ผมยังมีสำเนาไว้อีกหลายชุดเชิญคุณฉีกได้ตามสบาย ฉันหย่าแน่ค่ะและฉันจะไม่จากไปอย่างเงียบๆชื่อเสียงของฉันเสียหายไปไม่น้อย ฉันจะฟ้องกลับและทำให้คุณหมดตัวให้ได้ หนึ่งร้อยล้านที่คุณอยากได้น่ะเหรอ ถ้าคุณยังยืนยันที่จะสู้กับผมในชั้นศาลก็ตามใจคุณ แต่เรื่องนี้มันจะไม่จบอย่างเงียบหรอกนะ คุณจะทำอะไรกันนะคราม ผมเป็นนักธุรกิจไม่ยอมขาดทุนหรอกดารัน นี่นี่มันอะไร ข่าวพวกนี้ใครเป็นคนให้ข่าวแล้วที่สุดเลย สัญญาณแจ้งเตือนบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือของอดีตภรรยาผมดังขึ้น เพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น สีหน้าท่าทางอันมาดมั่นหนักแน่นเมื่อครู่ก็หายวับไปกับตา ผมนั่งมองสองแม่ลูกที่สลับกันกดปิดหน้าจอมือถือด้วยมืออันสั่นเทาอย่างสาแก่ใจ เอาล่ะดารัน คุณยังพอมีเวลาลองกลับไปคิดดูก็แล้วกันนะว่าคุณจะยอมแพ้ผมตรงนี้หรือว่าไปยอมแพ้ผมในศาล ผมเดินเข้ามาภายในห้องนอนพร้อมกับนมแก้วใหญ่ในมือ ผมทำอย่างนี้มานานหลายวันจนรู้สึกว่ามันกลายเป็นกิจวัตรประจำวันของผมไปเสียแล้ว เจ้าของห้องยืนเหม่อทอดสายตาออกไปทางบานหน้าต่างใหญ่ ซึ่งแง้มผ้าม่านสีครีมอ่อนเอาไว้เพียงนิดหน่อย ฉันเอานมอัลมอนด์อุ่นๆมาให้ วันนี้คุณพูดอะไรกับพี่รัน เจ้าของแผ่นหลังเรียบตึงแต่บอบบางพูดโดยไม่ได้หันหน้ามามองผมดวงตาสีหม่นยังคงทอดทิ้งมองออกไปด้านนอกอย่างเดิม เรื่องหย่านะ คุณคราม ผมถามคุณจริงๆนะ คุณเคยรักพี่รันบ้างหรือเปล่า อะไรทำให้เธอตั้งคำถามแบบนี้กับฉัน เพราะผมรู้สึกว่าคุณกับพี่รันดูไม่เหมือนคู่สามีภรรยาอื่นๆ ใบหน้าหล่อติดออกไปทางหวานนิดหน่อยเหลียวหันมาสบตากับผมครู่หนึ่ง ครั้งหนึ่ง ฉันเคยคิดว่าฉันรักพี่สาวของเธอ รักมากพอที่จะยอมสละชีวิตโสด แต่ตอนนี้ฉันกลับรู้สึกว่าความรู้สึกนั้นมันไม่ได้เรียกว่าความรัก ผมขยับเข้าไปยืนอยู่เคียงข้างร่างเพรียวก็จะดึงรูดสายโซ่เส้นเล็กเพื่อเปิดม่านทึบสีครีมทองให้เปิดออกกว้าง ผมไม่เข้าใจ ฉันไม่ปฏิเสธว่าฉันเองก็หลงรูปรักความสวยของพี่สาวของเธอไม่ต่างจากคนอื่น ความสวยความเก่ง ความมีเสน่ห์ของดารันทำให้ฉันอยากได้อยากครอบครองจนยอมมองข้ามอะไรหลายๆอย่างไป ผมยังไม่ได้ยินคำว่าคุณรักพี่รันเลย ใช่ ฉันไม่ได้รักดารันไม่เคยรักไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น ถ้าคุณไม่ได้รักพี่รัน แล้วคุณแต่งงานกับพี่รันทำไม มันคงเป็นหนึ่งในข้อเสียของฉัน นักธุรกิจส่วนใหญ่ชื่นชอบความท้าทาย อะไรที่รู้สึกว่ามันได้มาแล้วทำให้เราโดดเด่นอยู่เหนือกว่าคนอื่นชนะคนอื่นนั่นแหละมันถึงน่าสนใจ พี่รันคือถ้วยรางวัลอีกใบในชีวิตคุณอย่างนั้นสินะ ก็คงทำนองนั้น แล้วทำไมคุณถึงทิ้งถ้วยรางวัลนี้ไปซะล่ะเพราะมันไม่สวยอย่างเคยหรือว่ามันไม่มีค่าสำหรับคุณแล้วอย่างนั้นเหรอ เจ้าของดวงตาฉ่ำวาวด้วยหยดน้ำตาหันมาหาผมแผ่ขนตาหนาที่กระพริบขึ้นลงช้าๆสะกดผมให้ขยับมองหันไปทางไหนไม่ได้อีกมันยังสวยเหมือนเดิม เพียงแต่ ฉันรู้สึกว่าตอนนี้ฉันมีสิ่งที่มีค่ามากกว่านั้นรอให้ฉันไปคว้ามา คุณหมายถึงชัยชนะของคุณน่ะเหรอ เปล่า ไม่ใช่ แล้วคุณหมายถึงอะไร อะไรที่มันท้าทายคุณ หรือทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะชนะแล้วได้อยู่เหนือคนอื่นอีกครั้ง ดวงตากลมจับนิ่งมองผมอย่างคาดคั้น สายตาคู่นั้นทำให้ผมรู้สึกเจ็บอย่างบอกไม่ถูก ความรู้สึกเจ็บจี๊ด เหมือนมีเข็มเล่มเล็กๆ พุ่งเข้ามาทิ่มลงไปกลางหัวใจ แล้วกดลึกฝังลงไปโดยไม่ได้ถอนออก แต่ผมตอบตัวเองไม่ได้ว่าเพราะอะไร ผมถึงรู้สึกอย่างนี้ทุกครั้ง เวลาที่มองหน้าสบตากับดาริน ไปกินนมได้แล้ว ผมผละเดินกลับไปเรายกแก้วนมใหญ่นั้นมาส่งให้คนที่ยังยืนนิ่งอยู่ที่เดิม แทนการตอบคำถามนั้น ยานอนหลับของผมล่ะ วันนี้ไม่ต้องกินหรอก ใช้ยาช่วยทุกวันมันไม่ดี แต่ผมนอนไม่หลับคุณก็รู้นี่ ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนจนกว่าเธอจะหลับ ผมอยากนอนหลับ ไม่ได้อยากให้คุณมานั่งเฝ้า คุณไม่มีอะไรอย่างอื่นทำหรือยังไง ถึงมานั่งเฝ้าผมได้ทุกคืน ฮึ ก็สิ่งที่ฉันต้องทำทุกคืน คือการมานั่งเฝ้าเธอนี่ไง นอนได้แล้ว ดึกมากแล้ว ไม่ได้ใช้สักหน่อย ผมนั่งเฝ้าน้องเมียอยู่นานในความมืด กว่าลมหายใจเบาๆนั้นจะผ่อนคลายสงบลงได้ในที่สุด ดวงตาสีโศกหม่นหมอง ยามเมื่อมันถูกเปลือกตาบางๆคู่ที่ปิดทับและประดับด้วยขนตาหนาเป็นแพรสวย รอยแผลเป็นจางๆ จากการถูพื้นถนนลอกหนังกำพร้าทิ้งออกไปให้เห็นอยู่ประปรายบนใบหน้าหวาน แต่รอยแผลเล็กๆเหล่านั้น มันคือรอยแผลฉกรรจ์ขนาดใหญ่ในหัวใจผม ทุกครั้งที่ผมเห็นมันผ่านทางสายตา ความรู้สึกเหมือนมีใครวิ่งเอามีดหรือขวานมาสับลงบนหัวผมซ้ำๆย้ำอยู่ที่เดิม เฮ้ย ผมดึงลิ้นชักเล็กๆตรงหัวเตียงนั้นให้เปิดออก ก็จะหยิบยารักษาแผลเป็นออกมาบีบลงตรงปลายนิ้ว แล้วแตะมันลงไปตามร่องรอยตาบาปเหล่านั้น ดาริน ขอโทษ ผมรู้ว่าความผิดพลาดครั้งนั้นของผม มันใหญ่หลวงจนไม่น่าให้อภัย มันได้กลายเป็นตาบาปอันยิ่งใหญ่ และจะจิกจำฝังอยู่ในใจผมไปจนวันตาย ผมทำลายชีวิตอันสวยงามของดาริน ให้แหลกสลายกลายเป็นผุยผงด้วยมือของผมเอง กว่าผมจะรู้ตัวได้ว่าได้ตัดสินใจทำเรื่องผิดพลาดลงไปมันก็สายเกินไปแล้ว เบี้ยตัวเล็กๆบนเกมกระดานที่ผมเคยตั้งใจว่าจะเชือดทิ้งเพื่อความสะใจ กลับกลายเป็นว่าเวลานี้ผมต้องประคับประคองมันไว้ด้วยสองมือสองแขนอย่างหนุหนอมที่สุด และผมรู้ดีว่าเบี้ยตัวนี้เปราะบาง พร้อมจะแตกสลายกลายเป็นเถ้าธุลีได้ตลอดเวลาหากผมเผลอ ดาริน ฉันขอโทษ ผมแตะจูบลงไปตรงปลายหางคิ้วเรียว ซึ่งมีรอยแผลลึกจากรองเท้าส้นเข็ม เห็นเป็นรอยบุ๋มลึกลงไป แล้วไล่จูบอันแสนเจ็บปวดทรมานไปตามรอยแผลเป็นทั้งหลายนั้นอย่างแผ่วเบา เธอไม่ใช่ถ้วยรางวัลที่ฉันอยากได้ เธอไม่ใช่ชัยชนะที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าอยู่เหนือคนอื่น แต่เธอคือความพ่ายแพ้แรกของฉัน เธอทำให้ฉันแพ้ดาริน สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเรา และก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย่
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio